โค้กแล้วก็ส่องของแล้วก็ส่องคนทั่วไปอย่างเงี้ย
ขายแล้ว
อุ๊ย
ไปเลยจ้า อ๋อเห็นไหม ข้าง
สวัสดีค่ะยูทูบเบอร์ตัวน้อย
หอยนางรมเหมือนกัน
140ค่ะ ไป103แล้วกันลดให้190 บาท
เอาไปสองถุงนะ
โอ้ไม่ได้เรื่องหรอกต้นไอ้คนถ่ายเนี่ย
คนถ่ายมือสั่นเนาะ
จัก
ต้นตาหิวข้าว ก็ไม่เห็นแม่ค้าเห็นแต่มือ
<laughs>
ต้องถ่ายแนวนอนใช่ไหม
คนถ่ายน้องเหรอ
แนวตั้ง
โอ้ยถ่าย สิละเดี๋ยวจังไดลูกค้าได้ตะแคงหัวเบิง
แม่ใส่ไข่เค็มด้วยเหรอ ใช่ไหม
ใช่รถ
ใช่หรอนะ นะคะปูมาให้น้องดัง
สั่งได้ค่ะ
สวัสดีจ้า
เราไม่น่าสั่งกินตอนนี้เลยลูกค้ามาแล้ว
ใช่ไหม
จะไปถ่ายได้ใจคอ
ห้องของพ่อเราเขา
ไม่เผ็ดมาก
ไปนะ
ไม่เผ็ดมาก
มันจะไปชนมือแม่ต้นนะลูก
ยำ
ปูม้า
ขาดว่างอยู่บ่
ได้
คิดว่ามันจะกินหมดละมั้งคนเดียวเนี่ย
ใช่ปูม้าอะไร
เผ็ดไหมคะ ตำซั่วเองเผ็ดพอดี
จ้า
วันนี้คนถ่ายจะได้กินไหมเนี่ย
ค่ะแล้วแม่ ไข่เค็มหมดไหนวะ
คนถ่ายจะได้กินไหม
เอ๊ะเธอถาดไว้ไหนอ่ะ
เออ
ห้อยอยู่แถวนั้นมีป่ะห้อยอยู่ข้างหน้า
อ๋อซื้อมาสองอันเลยบอก
สวัสดีจ้า อันที่บ่หัวนะ
ถ่ายหน้านั้นถ่ายลูกค้า แทนกล้องไปหาลูกค้า
ฉันหน้าเขา มันเจ็บเราตั้งแต่เขาลงมา
โอ๊ยแล้วตำปลาแดกแม่ล่ะ อะไรนะคะ
จ้า
จ้ะ
ตำข้าวโพดเนาะ
ตำข้าวโพด
เผ็ดกลางเหมือนกันนะครับ
ตำข้าวโพดเผ็ดกลาง
วันจะกินปูตรงนั้นให้มัน
เราจะได้กินไหมอ่ะ
เราจะได้กินไหม
สวัสดีครับ
ได้กินได้กิน
น้ำปลาเผ็ดไหมจ๊ะ ครับผม
เนี่ย
กินหน้าแผนกเหรอ
สถาน ไม่ได้สถานที่ยังไม่ว่างเลย
ร้านปิดตังก่อน ก่อน